ก็เกิดความหักซึ่งกันและกัน
อ๋อ
ก็เลยเกิดเป็นผลงานเพลงลีลาวดีหักนาริเลวตาว่าจันว่าสุดท้ายแล้วไอ้เลวัดแล้วก็เลยไปบวช
<laughs> มาฮักคือบวชจ้ะน่ะ
มา ไม่ไม่ได้กันซ้ำบัดนี้
<laughs> โอ้ไปตาลิโตนนี่
เป็นแต่เลือตน อ่ะนะครับผมช่วงนี้นะครับผมยกเที่ยวแรงแหกที่หมันเนาะนะครับผมช่วงนี้แนะนำเตือนแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ครับผมลดไม่มอนิเตอร์ผมลงในจาหน่อยก็ได้ครับ นะครับแล้วช่วงนี้นะครับผมไม่อ่อนยกคู่เป็นละกันธรรมดาเจ้านายสกอนเนาะนะครับผมฟังหลองฟังลำเจ้านายสกอนนะครับผมหลังจากนั้นจะค่อยเตยมันมวนกันแล้วกันครับ ผู้สาวเสือแดงไหม เอาขอเสียงคนมามีผัวหนะครับ ผู้ใดหลอยผัวมาฟังลำขอเสียงเนี่ย หลอยมาแล้วกลับกลับไปเบิ้งเขาเนี่ยเด้อ <laughs> ไปปั้นเขาปั้นน้ำเจ้านายสกอน พี่น้องเอ้ยเป็นว่าเสียงแค้นยังโมสินเสียงพินยังบ่ตามเอกลักษณ์คาลำแพ่งใบคู่อีสานเมื่อนี้เก่งกาตาท่องกับผมมาเป็นลูกเป็นเต่าเป็นลูกเนี่ยบานเป็นหวานในกระถางของพ่อเป็นประดงสุภูสุคนกับผมเมื่อนี้ประคับประคองกับน้องสาวลานะครับน้องเฟิร์สไหทองคำมาหมอบข้อมูลข้อมูลในปีให้น้องกันแล้วกันครับ อาดเมื่อนี้ขึ้นมากระชับมิตรครั้งเนี่ย มาโยกไก่ครั้งแต่น้อเนาะ อยากไอ้ล่ำเนี่ยบัดนี้ <laughs> ว่าเป็นยังดอกเป็นมาล่ำบ่แห้งแล้วล่ำยังเดียวเขา สาวนักเรียนก็มีโอ้ยเนาะ ว่าแมันใส่สูทมาผิดตีมบ่เนาะต้องใส่สูทนอนมาเด้มันนี้ <laughs> สะอ่อนผู้สาว เฮ็ดหยังกันเนาะบ่เด้เนาะ สแกนใจก็มีเด้อ โอ้ละโน ผู้บ้านนั่นก็ตีพวกเก่าบ่มาโอ้มาเสียใจนำจ้ะเนาะ มักกูไม่ก็ได้ดอกพวกเก่าบ่เป็นหยัง แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นี่คือคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วจังว่ากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตัมโม คุณพระศรีอริยเมตไตโย ก็จังว่าคุณเอ้ยคุณ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สอนจงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม มาเทียม ไว้ โอ้ย ละโน นุ่นนวล เอ้ยมาฟ้อนงามแท้นอ สาวนักเรียนม.ปลาย ละแม่นว่าเด้อนางสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหว้คุณอาจารย์ทุกงานคุณครูบาอาจารย์ข้าก็ยกใส่กับพนมไว้วางเสียนเห็นคุณนมโนในเอาปองยาได้พิษพัดพังบังขอสิ่งใด พ้นถึงใดคุณแห่งบิดาทั้งสังกีนาคาราหันตามังให้สังจุงมุงกังคอยละละวังโตกะยานี้ไก่ไรห่างขอไว้เมื่อถูกทั้งคุณพระโพธิ์เจ้าอย่ามาขอซอยคิงอีกจังเนื้อบุกาขอกำกิ่งคุณแห่งธรณีขอให้เป็นสักขีกับปัญญกันกังคุณละปะสังโฆเจ้าเทนยาสิโยขอให้มาซอยโยยำปอนโนลำอีกจังหนึ่งบุกาขอให้กำทาสินสี่หกยำละมาย่อมือยกให้อ่อนปันสมีฝ่ายยำละมาย่อขาใหญ่รันไก่กุศลตาตึกจังมาตาขอละขอละเตียนละปอปานนี้จังหนึ่งบุกาขอก้าวตานท่าแทงลมไฟให้มาของหัวใจเรียนปั่นบักตุ่มกิ่งมารำสิ่งวันนี้ วันนี้ก็ดีกุศลธาแม่สุมนทาเก่งกายมากลมเหลือบังให้มากลมเหลือบัง โอ้ยสาวอ่อนกูสาวหนาเวทีเด้น้อง เอาเราก็รับจกที่แรกแหกที่หมันในการแม่โอยอคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลำเรียนมีพอก็มีคู่เพิ่นก็ยังมาเรียนน้ำพอก็น้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นได้ เถิดทูล ไว้จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์โอ้จากนั้นจากนี้ทุกอย่างบ่มีเสียงส่วนตัวผมบ่มีสิทธิ์ลืมคุณสิเธอทูลบูชา ไว้ บ่คือคนบางคน เพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้ง เที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงบ่ได้สอนตั้งแต่เขาปัดความเมาปัญญาดาว ส่วนตัวผม หมอลำเก่งกาตาทองบ่แม่นคนเก่าเราดูถูกให้เสียหายลำมือนี้คือคุณยาสุมนทาตาทองมาเนียมน้ำมือสองทางเห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแกง สว่าง คุณ ผู้บานำทางเป็นแสงไฟนอส่องแจ้ง ให้ล ม รองแม่ละมวนดี ว่าเด้อคุณ โอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนะนั่นละนะ นี่คือลำแบบสมัยเก่าสมัยก่อนบัดนี้ลำแบบสมัยใหม่ประยุกต์ใส่กันจะนะอาจารย์เฮาแบบประยุกต์ได้บัดนี้เด้อ ไปแบบประยุกต์ให้ ได้โยได้ย่อนด้านหน้าเวทีจะหน่อยสักก่อนเอาขอเสียงคนไม่กลัวผัวหน่อยเลย ผู้สาวนักเรียนม.ปลาย มอนเขาไปเรื่อยๆ โอ้ยโดนโดนพ่อสาวซ้ำหน่อยเทื่อหนึ่ง สิบบานซาหาบันลือต้องเปิดให้ต้องคำมือเนี่ยได้พบพ่อโตจริงแล้ว คอยประคับประคองกันไปเด้อ เป็นว่าเดินนางและเป็นว่าเดินนางมือนี้สัตว์ ถ้าเจ้าถ้าเจ้าทำท่านแจกใจคุณกะลายมักล้นมาเต่าหอมลานบรกมาบ้านได้ส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญและหอมกันละวันนี้รุ่งหรือเปล่า ดองปีรุ่งหรือเปล่า ดองปีได้เมื่อสารวันนี้ก็เลยมาตกแต่งตั้ง แต่งตั้งและเตรียมผมสู่แนวตกแต่งแล้วครบเครื่องกองบุญลงทุนไปอทอเหลือบ่มีบุญใส่ปันเก้บ่มีแนวเครื่องคุณใส่ปันเก้บ่มีแนวเครื่องคุณสมกบาทำบุญบ่ได้กันในของ ในของระบบพองอย่างใดทั้งบันเหนือดื้อและแม่ละบันไต บันไตไหลหลังมาโหมาสมใจมักเครื่องกินของใส่บ่จักแกงไม่บ่จักต้ม จักต้มกระดมมานัวกว่าไก่บ่จักลาบใส่เบียร์ละเดิงคอยใส่บีนอจากนี้ทางเครื่องของหวานเอามากินแล้วมาทานมาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สมนางพื้นนี้เทียนบุญส่วนนี้ ส่วนนี้สมนำดังวังขอบละพระคุณเด้อละแม่นอีกครั้ง อีกครั้งอีพ่อใหญ่ใจบุญขอบพระคุณ เด้อครับ เด้อครับโปที่มาขึ้นนี้ดีบ่ดีก็ให้พากันยองหมอลำมาฉลองให้พี่น้องมวลเสือนเอาให้มันเกินเกินแล้วก็ได้นี่มวนกัน ก็ผมแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ ก็ผมแล้วขอบคุณพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มาฟังหมอลำมาคนละมาแต่หัวค่ำมาเชียร์หมอลำแล้วผมขอขอบคุณ เป็นบุญละวาสนาเป็นบุญละวาสนาที่จ้างผมมาขอบคุณขอบคุณวันนี้ทุกท่านทำบุญวันนี้เจ้าภาพทำบุญก็ขอพระคุณที่ให้ความเมตตาก็ขอพระคุณที่จ้างผมมาลำหัวอกซ้ำแนวชีวิตหมอลำ หมอลำละมาละตกมันต่ำเดืองหมอลำบองบอละบันนี่ก็บอดี ขอบคุณละทุกคนที่นี่ ขอบคุณละทุกคนที่นี่ทั้งน้องทั้งพี่เราผมมาขอขอบคุณโปรดจงละเกิดละคำจวนละขอเพิ่งไม่บุญละก็เป็นทุกคน หมอลำเหลือศิลป น้ำตาเรรินลำบากลำบนรณเรไปทุกแห่งหนรณเรไปทุกแห่งหนขอพระคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาขอพระคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาสัทธาเจ้าบ่มีใจเบื่อแปร สัทธาเจ้าบ่มีใจเบื่อแปรขอพระคุณพ่อแม่ทญาติพี่น้องพี่น้องลุงป้าสุคนละบุญบางลนได้มาผมสัทธาไปหาลันมาลามาคำเกินเยินก่อนมองลำก่อนละมองลำก่อนละมองลำก็บ่เอาคือลำสิ่งเบาแต่มาความจริงบ่มีเร่งมีหอนใส่แต่ก่อนล้วนๆอารมณ์มวนใส่แขน ดินแดนละแห่งเมืองอีสานดินแดนละแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณก็ฟังหมอลำกันละละละลอนวันนี้ผมขออวยพรวันนี้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพตาบอละมีเงินเป็นกองขอเสียงเจ้าภาพนะครับ เงินทองอะไรมาเทมาเงินทองอะไรมาเทมาทั้งข้าวทั้งปลาให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่ส่งหลักเกษมสำราญมีแต่ส่งหลักเกษมสำราญขอให้รนมันนานอย่าร่ำรวยร่ำรวยขอให้รนมันนานอย่าร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้จะมีโลกมีภัย มีภัยละมาไก่มาบานให้ได้กินได้ทานสนุกนับแต่แบ่ แต่แบ่งหมดแรงโซใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าหมดแรงโซใส่กระเป๋า ขออวยพรให้ใช่คณะสัตยาเจ้าภาพนะครับผมจงอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ออนุโมทนาบุญกับนาคด้วยนะครับนะครับผมการอุปสมบทครั้งนี้เป็นบุญใหญ่บุญไรสัญญาบุญไรสัญญาเก่งกาจตาทองกับน้องเฟิร์ดนะครับจังไรมาความบุญกับคณะสัตยาเจ้าภาพนะครับอานิสงส์ส่วนนี้จงเป็นพระปัจจัยให้พี่น้องมีอายุวันะสุขภลังปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับผมร่ำร่ำรวยกันทุกคนครับ เสียงปรบมือสวดๆในลาน้อยจังหวัดนะครับนะครับผมลำพ่อเป็นสังเขปเนาะเอารอบนี้ครับผมยับใหญ่ใส่สวยมากนะครับผมทางน้องน้องเฟิร์ดกันแล้วกันเนาะได้ไหวอ่อนยกกู้ตั้งแต่ยกที่แรกแหกที่มันเลยกันแล้วกันเนาะหลังจากนั้นเฮากระจวดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฟ้อนกันในรอบต่อไปครับ
โอเค